สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะฮะพบกันอีกครั้งในช่องโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ติดตามทาง Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel เลยนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปดวงชะตารายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ขึ้นปีใหม่มาเป็นเดือนที่สองแล้วนะประเทศไทยเราเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจะยังคงมีเรื่องให้เกิดความเครียดความวิตกกังวล ความคิดมากนะครับยังมี ให้ระมัดระวังอย่างนี้ดีกว่าท่านที่ท่านที่ชอบฟังข่าวสารนะครับอ่านข่าวฟังหนังสือพิมพ์หรือเวลามีเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวส่วนกลางนะครับเช่น อะไรเดียข่าวพวกข่าวการเมืองก็ดีข่าวค้าขายก็ดีข่าวตลาดข้าวยากหมากแพงก็ดีนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยฟังไปด้วยความ ไม่วิตกกังวลนะนะครับข่าวก็คือข่าวบางทีเนี่ยอาจจะมีความจริงบ้างอาจจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมบ้างนะครับมีการใส่ไข่เพิ่มเติมกลิ่นและรสชาติบ้างนะเพื่อความมันของข่าวนะนะครับยังไงยังไงซะกุมภามีนาเราทุกท่านเนี่ยจะฟังข่าวอะไรก็ตามแต่ทั้งเรื่องของการซื้อการขายเศรษฐกิจการบ้านการเมืองเนี่ยให้ฟังด้วยความระมัดระวัง นะครับมีเหตุผลมีข้อมูลในการคิดวิเคราะห์นะครับว่าข่าวนั้นเนี่ยเชื่อถือได้มากน้อยหรือแค่ไหนจะมีผลกระทบกับเราหรือไม่นะครับ จริงๆเดือนกุมภามีนาที่ผมเปิดฉากมาพูดเรื่องนี้ก่อนจะเข้าเรื่องพยากรณ์รายเดือนก็เพราะว่า ดาวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะทำให้คนไทยมีความวิตกกังวลมีความเครียดคิดมากนะครับ ท่านไหนที่พื้นดวงไม่ดีนะครับ ท่านไหนที่พื้นดวงสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงหรือเป็นคนที่มีความคิดวิตกกังวลมากเป็นพิเศษนะครับเดือนนี้ฟังข่าวเนี่ยอาจจะไม่ดีนักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่ทำให้ตนเองเครียดหรืออาจจะลองหาที่แวะพักใจแวะพักความคิดเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับไปหาที่นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนี่ยนะแต่ก็อย่ารวมกลุ่มกันแล้วการทำที่บ้านได้ก็ดีนะครับก็ฝากเอาไว้นะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องของดวงชะตาทั้งสิบสองราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างมาติดตามรับชมรับฟังกันนะฮะชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ จะมีเรื่องราวให้ผ่อนคลายมากขึ้นเคมากเพราะว่าเดือนมกราเนี่ย ก็เป็นเดือนที่ผมพูดเรื่องของความรัก เรื่องของครอบครัวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคนรักของชาวลัคนาราศีพฤษภ <laughs> ผมบอกแล้วให้ดูแลกันให้ดีมีปัญหานะครับไม่รู้ว่าท่านไหนเจอกันบ้างนะแต่พอดีผมมี feedback กันไปหน่อย <laughs> มีจริงๆอ่ะทำไงได้อ่ะมันก็ต้องอดทนกันจริงไหมคนเราเวลามันคู่กันเงี้ยนะครับมันไม่มีทางหรอกที่คนเรามันจะดีไปซะทุกเรื่อง มันอยู่ที่ว่าเรายอมรับได้ไหมกับข้อเสียของอีกคนนึงถ้ายอมรับได้มันก็อยู่กันได้แต่ถ้ามันยอมรับกันไม่ได้มันก็มีแต่ที่จะเลิกกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูตามดวงดูตามดาวแล้ว มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ หนึ่งถึงสอง เดือนเท่านั้นอยากให้อดทนผ่านไปเดี๋ยวเดือนนี้มันผ่านแน่นะครับ เดือนนี้เนี่ยนะมีดาวย้ายค่อนข้างเยอะไล่ตัวปัญหาของเรื่องครอบครัวเดือนนี้ก็จะย้ายด้วยโอเคไหมอาจจะดีขึ้นก็ได้นะสถานการณ์นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเอา เอาดาวดาวที่ไม่ไม่ย้ายไปไหนก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีพระราหูพระเสาร์และพระฤหัสนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยเลขแปดเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภตอนนี้กุมลัคนาแล้วก็จะกุมอยู่อีกแค่ไม่นานนะปลายเดือนมีนาคมก็ย้ายแล้ว เป็นอะไรที่ต้องบอกว่ายินดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยที่พระราหูนี่จะย้ายนะครับเพราะไอ้พระราหูเนี่ยนะมันทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ที่ผ่านมามีแต่เรื่องเปลี่ยนแปลงมีแต่เรื่องไม่แน่นอนมีแต่ความเสี่ยงมีแต่ความหวือหวาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ จนทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะเกิดความชิน รวมไปถึงอารมณ์ที่แบบแปรปรวนมากนะครับเราก็จะชินแล้วล่ะเพราะมันอยู่มานานจนมันจะย้ายแล้วนี่นะครับ พระราหูเนี่ยยังคงกุมลัคนาในเดือนนี้นะนะครับพระราหูมาจากเจ้าเรือนกัมมะนะครับแล้วก็มาอยู่เป็นนิจการงานชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะว่าไปนะตั้งแต่พระราหูมากุมลัคนาเนี่ยนะ การงานไม่ค่อยดีหรอกนะมีงานก็จริงมีงานมากก็จริงแต่ว่ารายได้หรือกำไรมันยังน้อยนะครับหรืองานเนี่ยยังมีเป็นงานเล็กๆเป็นไม่ยังไม่ได้เป็นงานใหญ่ยังไม่ได้รู้สึกว่าเกิดความพอใจมากนักนะครับรอพระราหูย้ายรอบรอบปลายเดือนมีนาอาจจะเห็นอะไรดีๆขึ้นก็ได้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปพระราหูอีกทีนึงนะครับต่อไปดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกก็คือดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจริญสุภะโคจรอยู่ในเรือนสุภะเป็นเกษตรชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยต่อให้มันจะมีอะไรที่มันหวือหวาเปลี่ยนแปลงนะในเรื่องของงานนะแต่ว่าชื่อเสียงเครดิตทางสังคมเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ยังจัดว่าดีอยู่ยังเข้มแข็งดีอยู่นะครับก็อยากให้อดทนกันไว้ก่อนนะครับต่อไปดาวพระพฤหัส ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจริญลาภะหรือโชคลาภนะครับโคจรอยู่ในเรือนกัมมะพระพฤหัสตรงนี้เนี่ยมาช่วยชาวลัคนาราศีพฤษภได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะทำให้ท่านเนี่ยเกิดความรู้เกิดความสติเกิดสติปัญญานะครับเกิดรู้จักวิธีแก้ไขปัญหาแล้วก็สามารถทำให้การงานเนี่ยนะครับผ่านไปได้ด้วยดีนะครับอาจจะมีความเสี่ยงบ้างความคิดแบบแปลกๆไม่อย่าเรียกว่าแปลกเลยแบบ ท้าทายบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ชาวลัคนาราศีก็ราศีพฤษภเนี่ยก็พร้อมที่จะพุ่งชนนะนะผมว่าก็โอเคแหละแต่ว่าท่านก็ต้องยอมรับเรื่องความเปลี่ยนแปลงสักนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ที่จะบอกคือดาวพระเกต พระเกตเนี่ยกลุ่มลัคนาอยู่ร่วมพระราหูชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย สงบสติอารมณ์ให้ดีนะพระเกตอยู่ตรงนี้ร่วมกับพระราหูเนี่ย อารมณ์ท่านเนี่ยไม่นิ่งเลยนะครับมันจะแปรปรวนมากแล้วก็ฝันเยอะมีมีความคิดอยากจะไปไหว้นั่นอยากจะไปไหว้นู่นอยากจะไปไหว้นี่ไม่รู้เป็นกันหรือเปล่านะ feedback กันหน่อยกันแล้วกันนะครับหรือบางคนเนี่ยไปเจอคนนู้นเขาไปไหว้เทพองค์นั้นไหว้พระองค์นี้มีความคิดที่ไปขวางเขาไปอะไรเขาไป ห้ามเขาอะไรเงี้ยจริงๆก็อย่าทำนะใครศรัทธาอะไรก็ <laughs> ให้เขาไปไหว้อย่างนั้นนะเราศรัทธาอะไรเราก็ไหว้ของเราอย่าไปขวางอย่าไปขัดเขาเลยนะครับจะดีกว่านะครับ เดือนนี้มีดาวย้ายทั้งหมดห้าดวงใช้เวลาห้าวันเอาดวงแรกก่อนนะครับในดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเนี่ยนะครับจะย้ายในวันที่สิบกุมภาพันธ์นะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระเสาร์เลยนะพระพุธย้ายไปตรงดาวพระพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยโคจรเข้าไปอยู่ ในเรือนในเรือนสุภะเนี่ยเป็นเก้ากับลัคนาพระพุธไม่ดีเลยนะพระพุธพระพระพุธเนี่ยถ้าเป็นเก้าเนี่ยไปอยู่ในเรือนสุภะเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยพุธเป็นพินทุบาท ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ให้ระมัดระวังเรื่องของความมึนน่ะความมึนน่ะเอ่อการพูดการจาแบบเบอร์เบอร์งงงมึนๆน่ะเออสติความคิดอะไรมันจะแบบไม่นิ่งไม่แน่นอนน่ะแก้ไขง่ายพระพุธอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ท่านอย่าเพิ่งรีบพูดอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจให้มีเวลาสักหน่อยนะครับพระพุธเป็นดาวเล็กย้ายบ่อยมีอิทธิพลค่อนข้างน้อยนะครับเว้นแต่ว่า เอ่อท่านจะตอบอย่างรวดเร็วเพราะดาวพระพุธเป็นดาวเรื่องไหวพริบปฏิภาณนะตอบเร็วพูดเร็วคิดเร็วเนี่ยต้องดาวพระพุธทีนี้พระพุธมันเสีย การที่เราจะรีบตอบรีบพูดอะไรการจะใช้ไหวพริบปฏิภาณเนี่ยอย่าเพิ่งรีบใช้นะครับไปอยู่สุภะด้วยสุภะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องรีบอยู่แล้วสุภะคือเชื่องช้าด้วยนะนะครับ พระพุธไปอยู่แบบนี้ก็พยายามทำอะไรอย่ารีบแล้วกัน ช้าๆเข้าไว้หน่อยพยายามแบบ หยุดคิดชั่งใจก่อนที่จะตัดสินใจหรือพูดอะไรออกไปเงี้ยจะดีกว่านะครับไม่งั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นราวมันมันยุ่งเพราะว่าอยู่เนี่ยไปอยู่มันมีดาวพระเสาร์กับดาวพระอาทิตย์เป็นดาวบาปเคราะห์อยู่แล้วอ่ะพระพุธมันเป็นดาวดวงน้อยอ่ะมันอิทธิพลมันน้อยอ่ะว่างั้นเถอะนะครับต่อไปนะครับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะนี่ไปอยู่ร่วมดาวพฤหัสเลยตรงนี้ดีนะเพราะพระอาทิตย์ย้ายไปเนี่ยนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีความคิดสติปัญญาแก้ไขปัญหานะครับรอบรู้ในเรื่องของสิ่งที่จะทำการงานที่จะทำการงานอะไรมีปัญหาเนี่ยจะแก้ไขปัญหาได้ง่ายนะครับต่อไปนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์พระเกศย้ายแล้ว พระเกศย้ายออกจากชาวลัคนาราศีพฤษภตรงเนี้ยโอ้ยผ่อนคลาย ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยสบายตัวมากขึ้นนะเอ่อความรู้สึกเครียดกังวลคิดมากอารมณ์เปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนเนี่ยหลัง ยี่สิบ กุมภานะดีขึ้นเยอะนะครับ จะได้ไม่ต้องมีความเครียดอะไรกัน นะครับ ต่อไปนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์ย้ายนะครับ พระศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะไปร่วมพระพุธและไปร่วมพระเสาร์นะครับ พระศุกร์เนี่ย ไปอยู่ในเรือนสุภะร่วมพระพุธอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ที่มันมีปัญหาเนี่ยคือพระเสาร์นะครับ ดาวศุกร์ดาวเสาร์เนี่ยเป็นศัตรู สำหรับผมแล้วด้วยนะ ศุกร์กับเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูที่ แรงที่สุดนะครับร้ายมากคู่เนี้ยนะครับ แล้วดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยเด้ไปเจอกับพระเสาร์นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ เอ่อระมัดระวังเรื่องของ เอ่อจะเรียกว่าอะไรอะ มีปัญหากับคนอื่นนะทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นเลยอย่างเงี้ยแล้วดวงมันไม่เข้มแข็งอะ มันมีโอกาสพลาดแล้วมันพ่ายแพ้ได้นะเพราะฉะนั้นนะชาวลัคนาราศีพฤษภนะเป็นไปได้เนี่ยอย่ารีบตัดสินใจ อย่ารีบพูด อะไรที่มันต้องการความรวดเร็วหรือเร่งรีบเนี่ยนะครับ ก็หยุดได้หยุดก่อนรอได้รอก่อนอยากจะบอกว่ารอให้พระศุกร์อะ ย้ายนะติดตามคลิปของผมไว้แล้วกันแล้วเล็งเลยนะดาวพระศุกร์เนี่ยย้ายออกจากตรงเนี้ยตำแหน่งสุภะเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวชีวิตมันก็จะดีขึ้นเองแต่เมื่อกี้มันดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะตรงที่พระเกศเนี่ยมันย้ายออกจากตัวเราไปแล้วไม่งั้นนะโหเครียดตายเลยนะครับต่อไปนะครับวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ ยี่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยดาวอังคารย้ายย้ายไปอยู่ไหนย้ายไปอยู่เรือนสุภะ ไปตรงนี้เนี่ยไปเป็นอุดด้วยนะนะครับดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนวีนาศโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะไปร่วมดาวศุกร์เอามันก็ทำให้ศุกร์มีกำลังที่ดีขึ้นแหละแต่ พระอังคารเนี่ยนะยังไงก็เป็นดาวบาปเคราะห์ ไม่ได้ส่งผลดีมากแล้วมาเป็นอุดอีกนะครับมาร่วมพระเสาร์ ระวังการแตกหักนิดนึงนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะนะครับ ใครมีปัญหาใครทะเลาะเบาะแว้งกับใครใครเนี่ยระวังการแตกหักให้ดีแล้วแตกหักรอบนี้พระศุกร์ไม่ได้เข้มแข็งด้วยนะดวงอ่ะเพราะฉะนั้นนะโอกาสที่จะเอาชนะโอกาสที่เราจะได้เปรียบเนี่ยก็เป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะครับทางที่ดีนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะอดทนไว้ก่อนนะครับ ดวงมันเดี๋ยวมันดีขึ้นดาวมันอยู่แบบนี้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ดีเองนะอยากให้อยากให้รับฟังกันนะครับแล้วก็เชื่อกันนะโอเคมันจะดีมากเลยนะครับไปดูอีกสารหนึ่งดีกว่าไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีพฤษภบ้างกับดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมจะเปิดแบบสิบใบสิบเรือนชะตานะครับใบที่หนึ่งนะครับเป็น ห้าถ้วยนะครับใบที่สองนะครับเป็นสิบถ้วยนะครับใบที่สามนะครับเป็นสองถ้วยนะครับใบที่สี่นะครับคือ King เอ้ยโทษที Page of Swords นะครับเด็กถือดาบนะครับแล้วก็ใบที่ห้านะครับเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับใบที่หกนะครับเป็น High of Priestess นะครับใบที่เจ็ดนะครับคือเจ็ดถ้วยนะครับใบที่แปดนะครับเป็น เอ่อ The Hierophant นะครับใบที่เก้านะครับเป็น Page of Cups นะฮะเด็กถือถ้วยและใบสุดท้ายใบที่สิบนะครับเป็น The Emperor นะครับ เอาละเดี๋ยวเรากล้องมาซูมที่ไพ่แล้วมาคุยกันต่อครับเอาละครับนี่ก็คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะเนี่ยไม่ได้นัดกันมานะมันมาห้าถ้วยเลยนะครับมีทั้งห้าถ้วยมีทั้ง High of Priestess มาทั้งสองอันเลยนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ระวังเรื่องอารมณ์อย่างเดียวแหละนะคือคือ อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาเก่าเรื่องเก่าๆมันเก็บเอามาคิดอ่ะ มันทำให้ตัวท่านเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะอารมณ์เราก็แปรปรวนแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่แบบมันจะดีเลยคือส่วนหนึ่งอ่ะผมเชื่อละเลยนะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภอิทธิพลพระราหูกับพระเกตุเนี่ยเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะแรง ก็คงต้องรอให้ช่วงปลายๆช่วงกลางเดือนไปก่อนเนี่ยเรื่องอารมณ์อ่ะผมก็เชื่อว่ามันอาจจะดีขึ้นได้นะครับก็ใจเย็นๆก็แล้วกันเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับเดือนนี้ยังไม่น่ามีปัญหาอะไรนะนะครับ ยังเป็นเดือนที่เอ่อจะบอกว่าการเงินมั่นคงไหมก็คงไม่หรอกแต่ว่าก็อาจจะ มี support จากทางครอบครัวบ้างหรือว่าตัวท่านเองไม่ได้เดือดร้อนอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เราเรื่องคนรักคู่ครองเดือนนี้ก็ ก็พูดไปในทางโหราศาสตร์แล้วเนี่ยนะยังไงเดือนนี้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ใช้ความคิดให้รอบคอบอย่าปากไวอย่าความคิดไวเนี่ยจะดีกว่านะครับพยายามดูอะไรให้มากๆมั่นคงมั่นใจก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ยังคงมีกำลังใจที่ดีอยู่นะเพื่อนสังคมยังคงให้กำลังใจเราที่ดีอยู่อยากให้เราสบายใจมีอะไรก็ ไหว้พระทำบุญคุยกับคนรอบข้างที่เขาเป็นกัลยาณกัลยาณมิตรที่ดีกับเรานะครับแล้วก็ยังไม่แนะนำให้เดินทางนะเดือนนี้นะครับ เป็นไปได้ก็อยู่กับที่อยู่นิ่งๆอยู่กับบ้านเนี่ยจะดีกว่านะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เขาคอยช่วยเหลือให้กำลังใจสนับสนุนเราดีนะครับเรื่องการงานเดือนนี้เนี่ยถ้ามีความคิดเรื่องของการเริ่มต้นอยากทำอะไรใหม่เนี่ยเดือนนี้ก็สามารถเริ่มต้นเลยเริ่มต้นได้นะเดือนเดือนอะไรวะเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์นะนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นที่มองหาความสำเร็จได้ง่ายนะครับการงานก็ เป็นเจ้าของตัวเองนะไม่ต้องไปเป็นลูกน้องเขาหรอกผมว่าเป็นลูกน้องเขาเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันเนี้ยเริ่มทำอะไรของตัวเองจะดีกว่าตามไพ่เอาละครับนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามไว้นะครับ หรือกด Follow ติดตามเพจ Facebook ของผมนะ กด Subscribe ใน YouTube นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของผมกัน ผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะ ทั้งคลิปที่เป็นเรื่องของเอ่อความรู้นะครับ ทั้งเรื่องของโหราศาสตร์ แล้วก็ความรู้เรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะ กดแชร์นี้ก็สำคัญนะ <laughs> กดแชร์เนี่ยมันทำให้เอ่อเรา ได้เรียกว่าไงอะ ได้แชร์ความรู้ดีๆเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ยนะ ทั้งเรื่องที่เป็นความเชื่อและเรื่องของเป็นเหตุผลให้ทุกคนได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เป็น เป็น เป็นวิทยาทานกันแล้วกันนะครับ สำหรับในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ติดตามผมในคลิปต่อๆไปในวันหน้า ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ